ส่งนอก แต่ว่าไม่มีคนเก็บให้แก
อ่า ค่ะ
อันนี้นะครับก็
ก็
เห็นบรรยากาศแล้วตอนนี้ต้นไม้
มาถึง
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรต้นสักเหรอครับ
อันนี้ต้นสักนะคะ
นี่ก็กำลังโต
อันนี้น่าจะเป็นสักเงินนะคะ ไม่ใช่สักทอง <laughs> อันนี้จะเป็นสักเงินนะวิธีสังเกต
สักลายเสือเพ่นนะฮะ
2 ปีนะนี่
<laughs>
2 ปีจำได้ป่ะ 2ปี
2 ปีโอ้โห
อันไหนคะ
ตอนผมไปเพิ่งปลูก
อันนี้คือสักทอง2 ปีใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วกี่ปีถึงจะตัดขายได้คะ
อ๋อ
20 ปี
อ๋อ20 ปีนะคะก็พอดีละค่ะ
แก่พอดี
แก่ค่ะพอดีเลยไม่ได้ใช้
พวกเรากำลังโตพอดี
ก็แก่แล้วอะครับเราก็ไม่ค่อยจะใช้
แก่แล้วแก่แล้วนะคะถ้าจะปลูกนะคะถ้ามีพื้นที่เนาะอย่างของคุณแม่เนี่ยก็ปลูกในพื้นที่ที่แบบว่าเป็นทางเดินนะคะก็ประหยัดพื้นที่แล้วส่วนพื้นที่นาก็ทำนาไปนะคะถ้าจะปลูกสักทองไว้ตัดตอน20 ปีก็สามารถปลูกเป็นแบบแบ่งพื้นที่ให้เป็น ทางเดินก็จะใช้พื้นที่ขอบข้างนะคะตรงนี้ก็จะประหยัดไปอีกนะคะ ทำคันยาคันยา คันยา
คันนายาว
คันยา คันนานะคะ
อันนี้เขาจะไม่ค่อยถนัดภาษาไทยเท่าไหร่
ทำ
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะพูดภาษา
<laughs> นะคะเพราะว่า ไม่ไปอยู่หลายประเทศ <laughs> ไปอยู่หลายประเทศล่าสุดไปกัมพูชามา
ต่างถิ่น เทศอะไรวะ อ๋อครับ
ลองพูดภาษากัมพูชา
เอากัมพูชาหน่อยสิครับ
กัมพูชา กัมพูชา เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์ก่อนถึงจะพูดได้
<laughs>
<laughs> เพราะว่าถ้าให้พูดเลยพูดไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ภาษาถิ่นไง
อ๋อ อ๋อประเทศอะไรอีกครับ
ประเทศกัมพูชา Cambodia อ้าว Cambodia กัมพูชา <laughs> แล้วก็ไปสาธารณ
คุณไปสองประเทศเลยเหรอ
รัฐ ไม่ไปสาธารณรัฐประชาชนลาว เว้าลาวได้
โอ้ อันนี้น่าจะถนัด
<laughs> อันนี้เว้าลาวได้นะคะไปลาวมานะคะก็
โอ้โหเหรอครับ
ใช่ไปลาวมา
สุดยอดเลยวาวลาวได้
แล้วก็ ไปญี่ปุ่นมา ไปเกาหลีมา
อืม
<laughs> แล้วก็ไปอินเดียมา <laughs> นะคะ
กลับมาติดโควิด
ก็ไปนานแล้วค่ะไม่ต้องกลัวโควิด <laughs> ไปนานแล้วนะคะ
อันนี้ก็มานี่ก็คือยังไม่แน่ใจเลยครับว่า จะเอาโควิดมาด้วยไหมฮะ
ไม่ได้เอามาค่ะเพราะไม่ชอบโควิดค่ะ <laughs> คืออันไหนที่ไม่ชอบจะไม่เอามาเลยค่ะ
อ๋อแสดงว่าตอนนี้นะครับเราก็
อ่า
มาอยู่ประมาณ กลางๆของพื้นที่นะครับของคุณแม่ด้วยซึ่งจริงๆแล้วจะด้านขวาของเรานะครับ
ค่ะ อืม
ก็มีอีกนะครับแต่ว่าเราจะเกรงใจท่านผู้ชมมากเพราะว่าท่านผู้ชมจะติดตามเรามา
มี น่าจะมี จะเหนื่อยมากนะคะถ้าเดินข้ามไป
เรา
รัศมีจะกว้าง
<laughs> ค่ะ
ต้นนี้จะกว้าง
อืม
เป็นกิโล
ท่านผู้ชมอาจจะเริ่มเห็นธรรมชาติที่มันครบวงจรขึ้นนะครับแล้วก็เป็นธรรมชาติที่น่าสนใจท่านใดที่สนใจอยากจะมาพื้นที่ตรงนี้นะครับก็มาได้นะครับที่ไหนนะครับ
เริ่มเหนื่อย <laughs> อืม ค่ะ
บ้านเสม็ดน้อยห่างเมือง10
คุณพ่อ
นาที
เส
ตำบลสลัก
อ๋อ
ม็ดน้อยห่าง
ใด ป้าพวงทองชินนาคถ้าเฟซบุ๊กก็พวงทองชินนาคภาษาไทย
จังหวัดสุรินทร์นะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
อ๋อครับคุณแม่พวงทอง
สุรินทร์
อ่า
ปกติแล้ว
ห่างเมือง10 นาที
ปกติแล้วคุณแม่ก็เป็นเขาเรียกว่า
ปราชญ์ชาวบ้าน
ปราชญ์ชาวบ้าน
ปราชญ์ ต้นแบบเนาะ
ต้นแบบ
ครับมา
เกษตรกรคนเก่ง
ใช
เกษตรก่รคนเก่งนะคะ
ครับแล้วก็ได้รับรางวัลมากมายเลยนะครับ
อืม
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคุณแม่ก็เคยเล่าให้ฟังว่า ก็เริ่มทำตั้งแต่น้อยๆนะครับแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆจากพื้นที่น้อยๆครับอายุอาจจะมากแล้ว
น้อยๆนี่คืออายุน้อยๆหรือว่า อ๋อ เดี๋ยวขยายความนิดนึงคุณแม่เริ่มทำตั้งแต่พื้นที่น้อยๆจนขยายออกมาไม่ใช่ทำตั้งแต่ตอนน้อยๆตอนอายุน้อยนะคะ
ครับ แล้วเมื่อตะกี้เราคุยกับคุณแม่เราก็ไม่ได้คุยนานด้วยนะคุณแม่ก็กำลังเตรียมทำกับข้าวรอเรา
ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับเราก็เริ่มหิวขึ้นมานิดหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
ท้องก็เริ่มแบบว่าร้องแล้วนะครับท่านผู้ชม เราอาจจะต้องเดินเร็วขึ้น
ก็ โอเคไหมคะ
เนี่ยอ๋อโอเค
อ่า อันนี้คือธรรมชาตินะคะบำบัด
โอ้โหเนี่ยหญ้าสวยมากเลยหิวไหม
<laughs> ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เมื่อกี้หิวอยู่
หญ้าบางที
<laughs> เมื่อกี้มันมีหญ้าอ่อนก็เลยหิวมันดูแบบอ่อนๆดี
อ๋อ แสดงว่าชอบกินหญ้าอ่อน
<laughs> ชอบกินหญ้าอ่อน <laughs> เอาก็จริงเมื่อกี้มันอ่อนๆมันเขียวอ่อนดี
ท่านผู้ชมครับที่นี่นะครับจะมีทั้งหญ้าแก่และหญ้าอ่อน นะครับท่านไหนชอบ
แต่คนเดินไม่แก่
แต่ว่าเราก็เลือกกินหญ้าอ่อนนะคะ อืมเราไม่เอาหญ้าแก่ ในทางเดินนะคะจะสังเกตเห็นนะคะว่ามีผักบุ้งเป็นผักบุ้งนานะคะผักบุ้งนาเนี่ยอร่อยมาก
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับคุณแหม่มเขาก็จะลองกินผักบุ้งให้ดูเพราะว่าอร่อยมาก
ผักบุ้งนานะคะอร่อยมาก
กินเลยครับ
เดี๋ยว โอ้โหจริงๆนะเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่
โอ้ยนี่อะไรก็ไปตำส้มตำเนาะ
ผักบุ้งนาผักบุ้งนาค่ะแบบว่าเอาไป
เออใช่
เออ
จิ้มน้ำพริกกะปินะคะ
วันนี้เรามีเมนูส้มตำด้วยอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่เก็บเลยค่ะเก็บเลยนะคะธรรมชาติ
ลองชิมดู
เอาลองชิมดู
โอ้โหอันนี้
ช่วยเก็บด้วยคน
เดี๋ยว <laughs> เขาเรียกว่าเรามี
เมนูส้มตำ
หน่วยกล้าเป็นกล้าตายเพชร
อ่ะ
เป็นยาสมุนไพรอย่างหนึ่งนะคะ <laughs>
ตกลงจะเอาไปกินจริงไหมเนี่ยจะช่วยเก็บ
เอาเลย test เลยค่ะ test เลยเก็บค่ะเก็บค่ะ
เก็บเลยครับเก็บเลยครับ อือหือ
ของแท้เลยนะนา
ของแท้ครับ
ของแท้
จริงๆไม่ใช่นาธรรมดา
ท่านผู้ชมครับ
อันนี้เป็นผักบุ้งนาจริงๆอะค่ะเรา
ถ้าของปลอมมันจะเกิดในสวนเนาะ
อืม
ใช่ค่ะอันนี้คือ
เออจริงๆแล้วมันแบบว่ารสชาติมันกรอบนะเนี่ย
กรอบ
มันอยู่ในนาไง
แล้วก็มันก็ประโยชน์เยอะค่ะบำรุง
ใช่
เออสารเคมีไม่ต้องพูดถึงเพราะ
สายตา บำรุง
ครับ
ไม่ใส่
สายตานะคะ
เพราะมองไม่เห็น
ไม่ได้ใส่เคมี
ที่นี่เป็นแบบเกษตรอินทรีย์นะครับ
เกษตรอินทรีย์นะคะมันไม่ต้องกลัว
ไม่ใส่อะไรเลย
แล้วก็น้ำนี่กำลังเริ่มเยอะแล้วแสดงว่าเดี๋ยวปลามันก็มา
ค่ะ
อันนี้ พิธีกรสาวของเรานะครับเดินสังเกตเห็นนะครับ ปกติแล้วเราก็จะเดินข้ามไปเลยนี่เขาแบบว่าเขาจะสังเกตหญ้าอ่อนสังเกตผัก
อ่า <laughs>
เขาจะสังเกตอะไรที่อยู่ด้านล่างด้านล่าง
สายตา <laughs> ไม่สายตาทำมาหากินค่ะเขาเรียกว่าสายตาดีนะคะสายตาดีอ่ะคือสายตาที่ทำมาหากินนะคะแต่สายตาที่ไม่ค่อยดีนี่คือแบบไม่
อ๋อสายตาดีนะเขาจะมองแต่ด้านล่างอย่างเดียวเลยครับ
มองไม่ ไม่เขาเรียกว่าสายตาทำมาหากินนะคะ ไปตรงไหน สายตา <laughs> เขาเรียกว่าสายตาอ่านกินนี่แหละ
อ้าวเหรอ
เออ
ไม่ต้องเสียเงิน
ไม่ต้องเสียเงินค่ะอ่านกินอ่านกิน
ต่อไปก็ ผมก็จะเดินดูแต่ข้างล่างเหมือนกันนะครับ
<laughs>
เริ่มมีประสบการณ์เนาะ
นะคะ ค่ะ
เริ่มได้ประสบการณ์แล้วนะฮะ
ได้ประสบการณ์นะคะเรา
มองข้างล่างดีกว่าข้างบน
ห้ามมาแบบเสียเปล่านะคะ
มองข้างล่างดีกว่าข้างบน
เพราะว่า
เราก็จะต้องเก็บไปฝาก สมาชิกของเราด้วยนะครับเพราะว่าเราวันนี้เรามีสมาชิกเยอะ
ค่ะสมาชิกนะคะ นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบว่าจริงๆวิถีบ้านๆนะคะชาวบ้านก็เราก็ดำเนินชีวิตแบบนี้นะคะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าที่นี่มีสัตว์ประหลาด
ก็คือ ค่ะ
พญานาค
เอาพญานาคนะคะพญานาคนะคะเครื่องสูบน้ำนะคะ
โอ้ มันอยู่ที่นี่นี่เอง
พญานาคนะคะ แล้วก็จะมี
เคเก็บไหมครับ
แครนะคะยอดมันก็สามารถกินได้นะคะ
คุณถ้าคุณไม่เคคุณก็เก็บเลย
ตรงนี้ ค่ะไม่แคร์ค่ะ
ถ้างั้นเก็บเลยครับ
<laughs> อันนี้นะคะก็จะ เป็นคลองอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วนี่โอ้โหน้ำเต็มเลย
คือน่าทำเป็นแบบอย่างมากนะเพราะว่าคืออันนี้เป็นคลองแบบไม่ใช่เป็นบ่อใหญ่ก็คือประหยัดพื้นที่แต่ว่าใช้พื้นที่ความยาว
ใช่
ใช้ความยาวให้เป็นแบบประโยชน์แล้วก็ดูสวยภูมิทัศน์ดีด้วยนะคะอันนี้คือการใช้ฟางคลุมดินนะคะฟางก็จะย่อยสลายภายใน
ใช่
กี่วันคะอันนี้ขอความรู้หน่อย
ภายในปีหนึ่งนี่แหละครับ
ภายใน1 ปีนะคะแล้วก็
มันก็จะเริ่มย่อยสลายแล้ว
จริงๆแล้วเห็ดฟางมันก็จะถ้ามี
เริ่มออก
มันก็จะเริ่มออกจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะคะเราวางเชื้อเห็ดฟางไว้อะค่ะมันอาจจะมีเห็ดฟางขึ้นมาทำให้มันเรามีแบบ
ใช่ เรามีอาหารเพิ่มเติม
เห็ด มีอาหารเพิ่ม
ท่านผู้ชมครับลองสังเกตนะครับนี่ต้นไผ่นะครับริมรั้วสวยมากเลย
อันนี้ไผ่กิมซังเหรอคะ ไผ่อะไรเอากิมซุง
ตรงนะครับ ครับนี่ก็คือ
<laughs> อันนี้ไผ่กิมซุงเดี๋ยวไปดูหน่อมันดีกว่าค่ะ
นี่โอ้โหสวยมาก
นะคะมันก็จะแทงหน่อขึ้นมานะคะเป็นธรรมชาติ
นี่เลยนะครับ นี่
นะคะ ทีนี้คือ
เนี่ยเวลาปลูกเนี่ยคุณบอยปลูกแบบเนี้ย
ข้อดีข องการปลูกไผ่นะคะริมขอบนา
มันก็จะกันการพังทลายของหน้าดินด้วย
การพังทลายของหน้าดินหนึ่ง
ท่านผู้ชมครับนี่1 2 3เนี่ยครับเกิดใกล้กันเลย
ค่ะ
โอ้โหสุดยอด
หนึ่งผลประโยชน์ที่จะได้รับ <laughs> เดี๋ยว
คือคุณมาสวนเขาแล้วคุณแบบ
ก่อนปลูกไผ่ผลประโยชน์ที่ได้รับหนึ่ง
หนึ่งคือเราได้หน่อไม้จากสวนเขากลับไปกินเอง
สองเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ สองหนึ่งผลประโยชน์จากการปลูกไผ่
หนึ่ง ข้อดีใช่ไหมครับหนึ่งคือเราได้หน่อ
สอง
สองคือเราได้ลำนี่เขาเอาไปทำเป็นแบบเหมือนเผาถ่านก็ได้
เผาถ่านเผายังไงคะถ่านมันเผาได้ยังไง
ใช่ ก็คือเมื่อต้นไผ่อ่ะมันแก่ประมาณอายุ4 ปีเนี่ยเราก็จะตัดแล้วก็เอาไปตากสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ แล้วไผ่มันไม่มีปล้องตรงกลางเหรอคะไม่มีหรือว่ามันเป็นยังไงคะ
มันจะเป็นไผ่เนื้อตันครับ
อ๋อไผ่เนื้อตันนะคะ
ใช่ มันจะตันนะครับโดยมันก็จะมีเนื้อข้างในเวลาเราเผาถ่านไปเราก็จะได้เนื้อในถ่านเยอะ
ค่ะ โอเค
ขึ้นกว่าไผ่ทั่วไปนะครับ
สาม สามหรือยังเมื่อกี้
ก็
ใบได้ไหมใบ
ใบได้ครับ
ใบ
ใบก็ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะนำใบเนี่ยมาแปรรูปได้ครับ
แปรรูปเป็นอะไรคะ
ใช่เป็นชาใบไผ่
ชาใบไผ่สรรพคุณค่ะ
ใช่ ต่อต้านอนุมูลอิสระครับมันจะมี
ต่อต้าน อิสระ
ต่อต้าน
<laughs> ต่อต้านอิสรภาพ
<laughs> ต่อต้านต่อต้านพิธีกรนะฮะที่กำลังคุยกันแล้วแบบเริ่ม
ไม่ใช่ คือต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะต่อต้านอนุมูลอิสระเป็นอะไรที่ดีนะคะดีดีดี
ไปคนละทางแล้วฮะ อ่า ใช่แล้วก็
อ่า
มีตัวสารเขาเรียกว่าฟลาโวนอยด์ครับเป็นตัวใช่ครับ
ฟลาโวนอยด์คืออะไรคะ ภาษาเอาแปลเป็นภาษาชาวบ้าน
คือสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
มัน
ครับแล้วก็มันก็จะมีตัว เขาเรียกว่า อ่า
ฟลาโวนอยด์
มันจะเขาเรียกว่ามันจะทำให้ มันจะมีตัวคลอโรฟิลล์
คลอโรฟิล
ใช
ช่วย่ให้ ดื่มแล้วสุขภาพดีสดชื่นนะคะโอเคพอแล้วเรื่องไผ่นะคะแล้วก็
อ่าใช่ใช่
<laughs> แล้วอีกอันนึงคือมันร่มรื่นมากไผ่มันจะทำให้เย็นมาก
ใช่เพราะว่าใบไผ่อ่ะไม่ใช่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยใบไผ่เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าเป็นพืชที่มีเขาเรียกว่าใบเรือนยอดอ่ะเยอะมาก
มันก็แปลกเนาะ ค่ะ
โดยมันจะคายน้ำมันถึงทำให้เกิดความเย็นสบาย
อืม ค่ะ
ครับในพื้นที่
อ๋อโอ
โอ้อย่างนี้
ใช่
เคเข้าใจละ
ต้องไปปลูกเป็นซุ้มเนาะแล้วก็ไป
อ่า
ค่ะ
นั่งอยู่ตรงกลางเนาะ
ใช่ใช่แล้วมันจะฟอกอากาศด้วยครับเขาเรียกว่าเป็นแอร์ธรรมชาติ
เพราะว่าคือ อ๋อเป็นแอร์ธรรมชาติ
โอ้เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยน
ใช่
ด้วย
ใหม่แล้ว
ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
หาจุดใดจุดหนึ่งปลูกให้เป็นสี่เหลี่ยมเนาะ
อ่า แล้วถ้าเราปลูกเพื่อการท่องเที่ยวหรือปลูกเพื่อเราทำเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยเนี่ยเขาจะปลูกตามแนวเนี้ยครับ
เยี่ยมเลย อืมค่ะ
แล้วเวลามันออกหน่อมาเนี่ยคือเขาจะปล่อยหน่อข้าง
ค่ะ
แต่พอมันออกฝั่งถนนเขาจะตัดออกเดี๋ยวเขาจะปล่อยหน่อข้าง
อืม อือฮึ
แล้วเวลาเขาตัดมามันจะเป็นเหมือนรั้ว
โอ
อืม
เลย้ครับ
มันจะถี่ยาว
ใช่ครับ
ค่ะ
เหมือนในหนังจีน
อ๋อโอเคเลยค่ะ
ใช่แล้วมันก็จะสวยงามมาก
เยี่ยมมากนะคะก็
ครับ
ถือว่าเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ที่แบบเกือบจะครบวงจรนะคะ
ครบเลย
แล้วก็เหลือแค่ล่องเรือ นะคะ
ล่องเรือ
<laughs> พายเรือชมสวนนะคะขาดเรือนะคะต้องเอาเรือมาเสนอขาย
ฮะ ล่องเรือหากินฮะ
<laughs> ล่องเรือ
ล่องเรือหากิน
ล่องเรือหากิน
ส่วนใหญ่ก็ขี่รถรอบรอบรอบนาเลยนะ
อันนี้เราเจอโอ่งอบหมู <laughs> เราเจอสองจุดแล้วนะคะโอ่งอบหมูนะคะ
โอ้โหอีกแล้ว จริงๆถ้ามองไปฝั่งนู้นมีหลายจุดเลย
เก็บน้ำ
อันนี้อบได้เป็นตัวนะคะ
นะ อ่าใช่
เก็บน้ำรอบนา
อบได้เป็นตัวนะคะ
แรงมาไม่กลัวแล้วนะ
อืม
แทน
อันนี้นะครับบรรยากาศตรงนี้นะครับก็แบบว่านั่งชิว
ลงไป <laughs>
น้องติดกัน
นั่งจีบกันนะคะ
ๆอันนี้ก็จะให้นั่งแบบโควิด
เดี๋ยว
อันนี้เรานั่งรอโควิด
<laughs> บรรยากาศแบบนี้นะคะเหมาะกับการนั่งจีบกันนะคะ
โอ้โห
นั่งจีบปืนฮะการเป็นภาษาอังกฤษนั่งจีบกัน
<laughs> นั่ง นั่งนั่งจีบกันนะคะนั่งจีบปืน่
นี
นะคะ อืม
ก็เป็นช่วงแบบเดินมาเหนื่อยๆอะครับ
อืม ค่ะก็เป็นจุดพัก
มันก็เป็นจุดพัก
มีที่นั่งเป็นระยะ
จุดพัก
ใช่
หายเหนื่อยนะคะจุดพัก
ใช่หายเหนื่อยเลยแบบว่าบรรยากาศเย็นมาก
เป็นมุม โอเค
ใช่ครับ
ค่ะ อ่า ก็ เราจะไปอีกตรงนั้นนะคะจุดหนึ่งเราก็จะกลับนะคะ
ใช่ มุม
อันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะอันนี้คือวัวนะคะสำหรับเตรียมไว้อบโอ่งนะคะเราจะเห็นว่าโอ่งรอบสวนนะคะ
โอ้เตรียมไว้แล้ว
อันนี้นะคะเป็นวัวสายพันธุ์อะไรไม่รู้นะคะแต่รู้ว่า คือดูแล้วนะคะ
สมบูรณ์มากใหญ่มากครับ
มันสมบูรณ์มาก มันน่าจะอร่อยมากนะคะแล้วก็เรา
อันนี้เป็นพ่อวัวนะครับพ่อพันธุ์วัวกำลังขาดแม่พันธุ์อยู่พอดีนะฮะ ถ้างั้นเอาเปิดประตูไปเลยนะดู
<laughs> นะคะ <laughs> นะคะก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ มีวัวเล็กด้วยนะคะวัวเด็ก
โอ้โห ดูเขายืนมองเรานะฮะ
ค่ะ
เหมือนเป็นมิตรมากนะครับ
ไม่ทราบว่าอันนี้คือสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะก็ วัวทั้งหมดนะคะก็จะมีประมาณ6ตัวนะคะ โอเค อันนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นที่หมักปุ๋ยนะคะตรงนี้น่าจะเป็นที่แบบว่าเอาเศษอะไรมารวม
หมักลงไป
ใช่ค่ะเป็นหมักปุ๋ยหมักอะไรก็คือใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะคะ
เราไปดูโซลาร์เซลล์ครับ
ตรงนี้นะคะก็ ใช้ ระบบโซลาร์เซลล์นะคะในการจัดการเรื่องไฟด้วยไหมเรื่องไฟ
เรื่องน้ำ
เรื่องน้ำนะคะก็คือใช้โซลาร์เซลล์นะคะ
นะครับ
ตรงนี้นะคะอธิบายเรื่องโซลาร์เซลล์หน่อยค่ะ
ก็ อันนี้นะครับก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ในโครงการนะครับของ น่าจะเป็นของกระทรวงพลังงานใช่ไหมครับเดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับที่ป้ายก่อน ครับ นี่เลย นะครับของสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เพื่อการเกษตรของกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน นะครับโดย หน่วยงานความมั่นคงนะครับ เป็นผู้ดูแลโครงการนี้สนับสนุนโดยกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานนั่นเอง
ใช่ของกระทรวงพลังงาน
ครับนี่ของกระทรวงพลังงานนะครับก็จะมีโครงการดีๆอย่างนี้นะครับหลายจุดนะครับที่มีการ
ส่งเสริม
ทำเกษตร ใช
เกษตรกรน่ะคะ
ครับแล้วก็ถังนะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่า ฝนกำลังจะตกเรากำลังจะต้องแบบ
ต้องรีบนะคะ
หาทาง
กลับ
กลับซึ่งโอ้โห
ภูมิลำเนา หาทางกลับ
ท่านผู้ชม หรือว่าเราจะกระโดดลงน้ำเลย
<laughs>
<laughs> เพื่อ <laughs> ให้แบบว่าให้มันกลมกลืนกับช่วงฝนตกพอดีนะครับ
ค่ะ
มีกระท่อมพอดีเลย
มีกระท่อมนะคะ
โอ้โหกระท่อมไปนะ
กระท่อมปลายนานะคะ กระท่อม
เมื่อเราไปนั่งเสร็จปุ๊บเราก็จุดไฟเลยครับ
<laughs> จุดไฟ
โอ้ท่านผู้ชมดูนกครับเนี่ยนกกำลังออกไปครับ
ค่ะ อันนี้คือธรรมชาตินะคะที่แบบว่ามันถึงเวลานะคะนกกลับรัง
ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนกับพวกเรานะครับถึงเวลาแล้วที่เรากำลังจะ
กลับบ้าน
กลับรังครับกลับไปหาอาหารกลับไปดูว่าแม่บ้านแม่ครัวเขาทำกับข้าวอะไรบ้างนะเมื่อกี้เราจะต้องไปดู
รังนะคะ
เขาเรียกว่าอะไรอะคนหาปลาหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ
จะได้ปลาสักกี่ตัวนะครับ
ก็
นี่คือบ่อบัว
ค่ะสุดท้ายนะคะเราก็คงจะมาถึงจุดสุดท้ายแล้วเนาะอันนี้คือเป็นบ่อบัวนะคะบัวนี่เป็นบัวหลวงบัวขาวนะคะที่สามารถเก็บเม็ดมันนะคะมากินได้นะคะ
นี่ ใช่แล้ว ใช่ ครับ
แล้วก็บางพื้นที่เขาก็เลี้ยงบัวแบบนี้ค่ะเป็นอาชีพ
ครับเลี้ยงวัว
บัว
เลี้ยง นึกว่าเลี้ยงวัวให้บัวกิน
อ๋อ ตรงนี้นะคะเราเจอหญ้าอ่อนอีกแล้วนะคะ <laughs> รู้สึกหิวขึ้นมา <laughs> รู้สึกหิวขึ้นมานะคะมันมีหญ้าอ่อนสวยๆนะคะ
ครับ
ตรงนี้นะคะ
เราจะเริ่มเห็น อ่าคุณแม่มครับนั่งเทะหญ้าอ่อนแล้วนะครับ
<laughs> เริ่มหิวหญ้าแล้วหญ้าอ่อน
นี่คือดอกบัวนะครับโอ้โห
นะคะ ก็จะสังเกตได้นะคะว่าริมคลองนะคะก็จะปลูกตะไคร้นะคะตลอดก็คือพูดง่ายๆว่าพื้นที่อะค่ะ คุณแม่เขาก็ใช้พื้นที่เกิดประโยชน์สูงสุดมากอะไม่มีพื้นที่ว่างเลยนะคะก็จะปลูกข่าด้วยนะคะแล้วก็ผลไม้
อืม เนี่ยจะเป็นขาริมทางเดิน
น้อยหน่า ค่ะ มีสะเดามีอะไรอีกอะ มีเยอะอะมีหลายอย่างอะมีข่า
อืม ก็
มีมะรุมด้วย
มีหลายอย่างมากอะครับก็เลยไม่รู้ว่า
ค่ะ แล้วก็น่าจะอันนี้น่าจะเป็น
ไพล
กระชายค่ะกระชาย
กระชายใช่ไหม
ใช่มีกระชายด้วยนะคะ
อืม
คือพูดง่ายๆอ่ะแทบจะไม่ต้องไปซื้ออะไรที่ตลาดเลยอ่ะ
ใช่ มีอย่างเดียวต้องซื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะซื้ออะไรคะ ซื้อน้ำมัน
ผงนัว
<laughs> ผงนัว
<laughs> ผงนัว
อ๋อใช่มีอย่างเดียวคือผงนัวนะคะมีเพกาด้วยนะคะมีเพกา
นี่
มีไพลด้วยนะคะมีสมุนไพร
เอ๊ะเราเดินออกนี่ หรือว่าเราเดิน
น่าจะไปตรงนู้นได้ค่ะไปตรงนู้นได้
เนี่ยไงออกนี้
คือมัน
เข้า
มีหลายซอยนะคะเรา อันนี้มะขามป้อมนะคะตัวนี้เป็นสมุนไพรนะคะกินยาแก้ไอนะคะมะขามป้อม
อ๋อ ครับเรากินต้นมันแทน ลูกมันได้ไหม
อันนี้น่าจะเป็นอ้อยคั้นน้ำนะคะตัวนี้
อ
หนึ่งกอืนะคะสำหรับ
ม
เคี้ยวนะคะ คั้นน้ำ
ในพื้นที่ประมาณ100 กว่าไร่นะครับพาท่านผู้ชมเดินแบบ
ใช่ร้อยกว่าไร่เราเดินวันนี้ประมาณ80ไร่แล้วนะคะ <laughs> เราเดิน 80ไร่
ใช่เดินอ้อมเอา และลัดเลาะด้วยครับครึ่งทาง
เราเดิน80ไร่แล้วนะคะ
คงจะเดินไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมสนใจก็มาเดินเองแล้วกันนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะก็โอเคนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาเยี่ยม สวนของคุณแม่พวงทองเสร็จ
พวงทองชินหน้า
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเยี่ยมชมสวนใครนั้นก็คอยติดตามดูเนาะ
ใช่ ครับเพราะว่า
ค่ะ
กิจกรรมของเกษตรเมืองช้างเนี่ยเขามีมากมายนะครับแล้วก็พิธีกรนี่คือเขาก็ไม่ได้จ้าง
<laughs> ไม่ต้องจ้างนะคะทำด้วยใจนะคะไม่ต้อง
<laughs> แล้วก็ พิธีกรนี่ก็ไม่มีค่าตัวมีแต่จิตอาสาทั้งนั้นก็เลยแบบ
จิตอาสา
<laughs> ว่า มีพิธีกรเยอะไงในรายการนี้นะครับ
พิธีกรใช่พิธีกรเยอะ
ดังนั้นพรุ่งนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะสุ่มตรวจจับได้พิธีกรคนไหน
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ